มั่นใจมาก ตามเลขนี้มา 3 เดือน รอบนี้สมใจ เจ้าของร้านอาหารเฮง ถูกหวย 30 ล้านบาท เจ้าของร้านอาหารดวงเฮง ตามซื้อเลขอายุพ่อมา 3 เดือน รอบนี้สมใจ ถูกรางวัลที่ 1 รวยเละ 30 ล้านบาท เผยพอรู้ตัวทำอะไรแทบไม่ถูก แบ่งเงินทำบุญให้พ่อเมื่อเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 1 ธันวาคม นายบัญชาเปี่ยมพงสาร อายุ 61 ปี ได้เดินทางเข้าพบร้อยตำรวจเอกหญิงกาญจนภักดิ์ รองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองระยอง หลังเป็นผู้โชคดีถูกรางวัลที่ 1 โดยได้นำสลากกินแบ่งรัฐบาลหมายเลข 100994 งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคมจำนวน 5 ใบ ได้รับเงินรางวัล 30 ล้านบาทมาเป็นหลักฐานด้วยนายบัญชาเปิดเผยว่าตนเป็นเจ้าของร้านอาหารน้องมัด ขายอาหารทะเลริมหาดแม่รำพึง โดยตามซื้อหมายเลข 94 มา 3 เดือนแล้ว เพราะเป็นเลขอายุพ่อที่เสียชีวิตไปครบ 94 ปีพอดี และเพิ่งทำบุญครบรอบไปเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยซื้อสลากกินแบ่งชุด 5 ใบ จากพ่อค้าที่ขี่รถจักรยานยนต์เร่ขาย ไม่คิดว่าจะถูกรางวัลที่ 1 ตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นดีใจจนทำอะไรไม่ถูก ซึ่งจะเตรียมนำเงินส่วนหนึ่งทำบุญให้กับพ่อ ส่วนที่เหลือนำมาลงทุนในกิจการร้านอาหารต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด